Eight.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับ Cheating Gamer นะครับ แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ ผม
Died that day.
จะได้เล่น Resident Evil ภาค
That nightmare City was
สี่ นะครับ แต่อันนี้เป็นภาค Remake นะ
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
ก็ไม่เคยเล่นเลยครับ
Somehow,
เคยเล่นแต่ภาค สอง มาก่อน
weren't so
อันนี้ก็ย้อนเหตุการณ์นะครับ ตอนที่ลงนิวเคลียร์กับเมืองแรคคูน ซิตี้มั้งนะ
I was asked later to join a top secret
ตัวพระเอกเราก็เป็นลีออนนะครับคนเดิมของภาคสองนั่นเอง
program. Not that I had a choice.
ครับ เราก็บอกว่าบ่นพึมพำอยู่
Punishing missions nearly killed me.
จากน่าจะเล่าจาก
At least I kept my mind off everything.
ต่อจาก ภาคที่แล้วภาคที่สอง
If I could just forget what happened that night.
ฉันไม่เคยลืมว่าเกิดอะไรขึ้นกับคืนนั้น
Even for a second.
ความเจ็บปวดทุกๆวินาที
This time, it can be different.
มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องแตกต่าง
It has to.
หวังว่านะ เอาว่า มา ดูกันหน่อย โอเค โอ้ยทุกคนภาพอย่างสวยอ่ะ เฮ้ยฉากสวยว่ะ ฉากสวยจริง เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันปรับความเร็วเมาส์ได้ไหม มันไม่มีหรอ แล้วก็ผมก็ไม่เหมือนไม่มีให้เลือกโหมดด้วยนะว่ายากง่ายอะ normal gameplay โอเค Camera Speed เมื่อเล็ง อันนี้คือความไวเมาส์ปะ ไม่แน่ใจแฮะ ยังไม่ได้เริ่มเล่นดูเนาะ เออแต่จริงๆผมอยากปรับไอตัวแสงขึ้นหน่อย มันค่อนข้างมืดนะ โอเค ไป ลุย โอ้โห กดชิปวิ่งเลย เบสิกนะฮะ แล้วมีอะไรบ้าง อ๋อ ยังมันน่าจะยังไม่มีปุ่ม อุ้ย อ๋อ กด Q หันไว พิหมุนตัว ชิปวิ่งไว นี่เรารู้ แล้ว
Could he have gone?
ฉากโคตรสวย โอ้โห กวาง เละ เละไม่เป็นท่า อ่ะ โอเค กด E นะครับ นี่อะไรอ่ะ เมื่อกี้มันเรืองแสง นี่แล้วเราก็มาเจอบ้านแล้วไงล่ะ แล้วฉากสยองมันก็จะชอบอยู่ในบ้านปะ
Anyone home?
มีใครอยู่ไหม ไม่มีคนอยู่ ไปต่อ ไหนวะ นี่เหรอ อันนี้ต้องใช้กุญแจ อ่า มีคัตซีนทุกคน ชี้หาละ มีอะไรไหมนะ เครื่องมือเพียบแขวนอยู่ เครื่องมือฆ่าคน เฮ้ย ไอ้ลุง ตาแดง ในภาคนี้มัน ซอมบี้มันมี สมองมันเหมือนมันมีความคิดอยู่นะ
Sorry to barge in like this.
ที่เขาแบบว่า เป็นประเด็นอยู่ว่ามันแบบมัน มันฉีก
Busco Alicia.
ฉีกจากภาคเก่าๆเกินไปนะ พี่ของอย่างเท่ ลุง ลุงไม่สนใจเลยผมมาตามหาเพื่อนตำรวจ อ่า นี่ไงเราเจอบัตรเขา มาริโอ เฟเดเลอร์ เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห เตะก้านคอว่ะ จระเข้ฟาดหางเรียบร้อยคอหักตายคาที่ เอ้ย ซอมบี้จริงๆมันฆ่าง่ายอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราไปดูว่า ซอมบี้ตัวอื่นมัน มันฆ่าง่ายแบบนี้หรือเปล่า เออ ได้กุญแจเว้ย ห้องเมื่อกี้แน่นอน ไป ลุย โอ้ ผมเกลียดการหันเมาส์มากเลยว่ะ เวียนหัว โอเค นึกว่าจะเปิดให้เลย ไปห้องใต้ดินว่ะ เฮ้ย เปิดม่านก็ต้องกดด้วยเหรอ คัตซีนนะดิ จำสแกร์ไหม มาไหม
Hey.
เฮ้ย เรียบร้อย ตายแล้ว มาริโอ เพื่อน ลิ้น
I read you.
ฉันฟังอยู่
What's your situation?
เกิดอะไรขึ้นที่นั่นน่ะ Fuck
The hell's going on?
เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เพลงหลอนว่ะ ให้บอกให้ escape ออกจากนี่นะครับ อ๋อ นี่ไงเราได้ปืนแล้วว่ะ เฮ้ย เราถืออยู่แล้วนี่หว่าเมื่อกี้ เฮ้ย ชิบหาย กดอะไร โอ้โห ผมเสียเลือดไปะเนี่ย เล็งเล็งหัวมันยังไม่ตายนี่หว่า เตะก้านคอก็ยังไม่ตายนี่หว่า หมอนี่ มันเล่นเป็น เอ้ย ทางนี้ปะ ไม่ใช่ ชิบหายแล้วไปทางไหนอะมันมาแล้วเมื่อกี้ เห็นปะวะ นั่นนั่นนั่นเสียงมัน ทางนี้ปะ เอ้ยใช่ขึ้นข้างบนเว้ย หนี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  อ้าว cutscene มาอีกแล้วครับ เอามาตามหาอะไรนะ
Bruce, this is Condor One.
นี่คือ Condor One
Hunnigan here. What's your sit rep?
Condom ไม่ใช่ Condor
President's daughter, Baby Eagle.
ลูกสาวประธานาธิบดี
It's likely she's in this village.
เหรอ Baby Eagle
Our intel was correct then.
เขาอยู่ในหมู่บ้านนะ
Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
อืมอยู่ใกล้ กับ
Copy that.
เลค นะครับ
I'll see what I can find.
Hurry up.
ใกล้กับทะเลสาบอ่ะ
Something's happened to the people here. My escorts are...
ก็ ให้ไวเลยมีบางสิ่งเกิดขึ้นที่นี่อ้าวมาแล้ว สับ
Gotta go. Talk later.
ออกไปละไปคุยกัน ทำไง
I'll let myself in.
ยิงทันวะ อ้าวหนีทัน โอ้โหเก่ง cutscene เหรอ ดูดิมันมองด้วยอะ ซอมบี้บ้าอะไรถือขวาน ซอมบี้มันหยิบอาวุธ ลมปลิวลมปลิว นี่เราต้องแบบ ต้องกลับไปดูคลิปวิดีโอพวกคนที่เล่นภาคก่อนภาคที่ยังไม่รีเมคเนาะ จะได้รู้ว่าภาพมันสวยกว่ากันมากไหม อ๋อเตะถังได้โอเค ก็คือมีกระสุนนะครับ โอเคเราชอบเตะถังแล้วทีเนี้ยกด F ใช่ไหม ก็เตะแม่งทุกถังเลยแล้วกัน อ้าว save ไม่ได้อันนี้เป็นจุด save แน่เลยหมึก ไม่มีหมึก คราวหลังพกหมึกมาด้วยนะเพื่อน เอ้ยอีกาวะ ยิงได้ด้วยเอ้ย โอ้โหผมยิงไม่ทันว่ะ บินไวเกิน ไม่ใช่หรอกเมาส์ไม่ช้า โอ้ เหม็น อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยกระสุนปะเรียบร้อยกระสุนเยอะกระสุนเยอะ แม่งมาเยอะแน่เลย เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เฮ้ย ไหนอ่ะอ๋ออืมไงดูดิมันเหมือนคนปกติเลยอ่ะ มันจะมีข้างหลังอุ้ยชิบหายข้างหลังก็มา ยิงเปลืองว่ะ ตัวหนึ่งกี่นัดวะ หัวสามนัด สอง สาม ซอมบี้ยิงหัวสามนัดนะทุกคน ให้ตาย เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ้าว อ๋อ มันไม่ตายเหรอ เฮ้ย เอ้ย แทง แทง เอ้ย กดอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว โคตรเปลืองเลย ได้ gunpowder มา เอา gunpowder อุ้ย ชิป <laughs> แล้วเดินไปเหยียบทำไม เอาวะ เจ็บวะ เลือดลดนิดนึง มีแน่นอน <laughs> เสียงมาก่อน เฮ้ย เดี๋ยว แทง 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 แทงไม่ยั้ง แทงไม่ยั้ง นี่ผมแทงไม่ยั้ง ผมชอบแทงไม่ยั้ง นี่ได้ใบไม้ นี่ เอ้ย อะไรอะ แฟลชกาเน็ต โอ้กระสุนอีก มันต้องมีเยอะแน่ๆ เพราะว่ามันมี แฟลชกาเน็ตมา โอเค หลังประตูนี้หรือเปล่า นั่นไง เป็นฝูงเลย อะไรอ่ะ อ๋อ กล้อง กล้องสองทางไกล ดูดิ ซอมบี้มัน <laughs> แม่งเผาเป็นด้วยอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ ผมต้องฆ่าหมดเลยเหรอ บ้าปะเนี่ย ถามจริง เดี๋ยว แล้วคืนนี้ทางตันปะ โอ้โห เปิดไม่ได้แล้ว ชิบหาย คือไงวะ คือต้องแอบไปเหรอ หรือว่าไง ทำไงดีอ่ะทุกคน ผมค่อยๆเดินได้ปะ อะไรอ่ะ อ้าว มีขี่คอได้ไงอ่ะ มาคนเดียว เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนปะเฮ้ย มัน มันแบบ มันเอียงหัวไม่ได้ ทางนี้ปะ เฮ้ย ทางนั้นมีคน ทางนี้มีใครมองไหม เข้าได้ปะ กระสุนไม่พออ่ะ โอ้โห บ้าไปแล้ว กุญแจจากไหนวะ ไม่มีกระสุนเลย เก็บตังค์ทำไมเพื่อน โอ้โหเตะซะเสียงดังเลย เลียง เบาๆก็ได้เพื่อน ผมสนิกไปได้ปะ มีคนเห็นปะ นี่เหมือนมีเสียงอะไรเลยอะ เข้าข้างหลัง เข้าข้างหลัง เออมันให้กดแทงเลยเหรอ โอเค มัน stealth kill ได้นะ แล้วมึงก็ทำเสียงดังนะเพื่อน เออ stealth kill อ่ะ ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ บ้านหลังนี้เข้าได้ไหม มีคนไหมอ่ะ อุ้ยมีคนอยู่ อุ้ยมันกำลังเข็นของมา ใช่ไหม นั่น โอเค มันไปแล้ว มันไปแล้ว แล้วถ้ากูเปิดเข้าไปบ้านที่มีคนจะทำยังไงวะเนี่ย โอ้โห มันไม่ให้กระสุนผมเลยอะ ทางไหนวะ อุ้ย เห็นแล้วเหรอ
Here we go.
ชิบหายมันเห็นผมแล้วว่ะ วิ่งก่อนปะ ว้าย มันมาเพียบเลย ไปไหนอะ วิ่งไปไหนวะ อันนี้คือเรารอดเหรอ นี่เราจะรอดเหรอวะ โอ้โหทีเดียว ทีเดียว กระสุนเหลือน้อยมาก อุ้ย แม่งเอ้ย แล้วไปหยิบระเบิดทำไม
One down.
อันนี้เล่นเล่นบักปะเนี่ย เอาหัวคนละที เอาป้าป้า เตะป้าก่อน อุ้ย โหมันแทงสวนว่ะ โอ้โหโดนโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยว ต้องกินยาก่อนแล้วชิบหาย เอ้ย เอ้ยมันจะฟันผมแล้ว ผมจะหลบไงดีวะ โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะ ไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้วเพื่อนใจเย็น มันวิ่งช้ามาก เอาใครมา ประตูไหนวะ โอ้ย คือเราต้องออกประตูนี้ปะ ประตูที่มาเหรอ ไปทางไหนอะ เว้ยเอ้ย โหทางนู้นเยอะมาก โอ้ยเราไม่มีเลือดเลย คราฟได้ไหม คราฟบ้าอะไรไม่ได้เลย ดินปืนอะ โอ้โหผมไม่รอดแน่เลยว่ะ เดี๋ยวนะ เราใช้ระเบิดแฟลช อ๋อ โอเค มามามา ทางนี้ไม่น่าจะโดนดักเอ้ย โหเพื่อนอย่าหยุด <laughs> มีเดินพิงกำแพงด้วยนะ เมื่อกี้ เหมือนได้ยินเสียงเลื่อยตามหลังมา ใช่ปะ ชิบหายมาจริง แล้วดักหน้าด้วย เอาแล้วระเบิดแฟลชหมดแล้ว ตายดิอย่างเงี้ย เยอะขนาดนี้ไอ้บ้าเอ้ย ใครจะไปสู้ได้วะ <laughs> ผมตายแน่เลย โอ้โห เปิดไม่ได้ อุ้ย โอ้โห ข้างหลัง โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย ผ่านยังไงอะ งงว่ะ โอเค เอาใหม่ทุกคน มาลุยกันใหม่ โคตรยากเลย ว่าไปแล้วดูกระสุนมีแค่นี้ กับฝูงซอมบี้ขนาดนั้น เฮ้ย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  อ๋อ ทางนี้ก็ไปได้นี่หว่า โอเค เฮ้ยเออเราต้องไปจัดการป้าคนนั้นก่อนเฮ้ยนี่ไงต้นไม้โอ้โห แต่ทีมตาบอดอยู่แล้ว อ้าวชิบหาย เขาเห็นแล้วว่ะ ชิบหายแล้วได้เปิดฉากแล้ว เตะลวดโอ้โหป้ามันมาสอยก่อนเลย ไอ้ป้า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  นี่ไงโอ้ยอ๋อเรากด spacebar กันได้นี่หว่า ใช่ไหม เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ มาข้างหลังอีกเหรอ เดี๋ยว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  เอาผมก็ลืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห แม่งมาเพียบเลย นี่ไงเรา เอาตายแล้วเหรอ มาทีละตัวมาทีละตัว เอา โถ่เอ้ยเฮ้ย โอ้โหมันมีจับให้เพื่อนด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยชิบหายเจ็บ เราต้องฮิวใช่ไหม โอเค ฐานจะรอดไหม นี่ไงอ้าวชิบหายบอสมาแล้ว เราต้องวิ่งก่อนปะ มันจะมาจากทางไหนวะทุกคน มันจะเดินมาข้างหลังผมปะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยชิบหายติดอย่าพึ่งอันนี้ก็ชี้อย่างเดียวเลย เอานี่ไง ได้อะไรบ้างวะ โอ้โหห้องนี้ไม่มีกุญแจ โอ้ย เออ โอ้โห cutscene อีกแล้วผมจะตายแล้ว เอ้ยโดนโดน โอ้โหใช้มีดรับเรื่อย เกินไปเปล่า ขอออกหน่อยเพื่อน ขอออกหน่อยติด ชิบหาย reload ก่อน นี่มีอะไรนะ ไม่มีบ้าเลยเลย นี่ไง นี่ไง หนีก่อน เฮ้ยเข้าบ้านตรงนี้ไม่ได้เลยเวยเอ้ย ซ้ำได้ไหมอ้าวตายแล้วนี่หว่า อันนี้เข้าไม่ได้ อันนี้เข้าได้ปะ เข้าไงวะ เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยมันปาขวานเหรอ ยิงเรียงหน้า บ้านไฟไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ โอ้ย บ้านนี้อ่ะ เข้าได้ปะ เฮ้ย บ้านนี้ที่ผมเคยติดนี่หว่า ไม่ได้ เฮ้ย แต่เราก็วิ่งไปเรื่อยๆได้อยู่นะ ต้อง อุ้ย กดไม่ทัน ฮะ อ้าว what ฮะ ฮะ อะไรอ่ะ อะไรอยากกลับบ้านอ่ะ <laughs> ซอมบี้อยากกลับ <laughs> ซอมบี้อยากกลับบ้าน อะไรนะ อ้าว คาซีนช่วยชีวิตว่ะผม อะไรอ่ะ ไปไหนหมดเหรอ ดูดิมันเดินผ่านไปแล้วไม่สนใจเราเลย คืออะไรอ่ะ <laughs> มีคนมันเป็นเหมือนเหมือนลัทธิปะ เออ จากการทดลองกลายเป็น เหมือนเป็นบูลัทธิบูชาไปเลย จากที่เป็น Resident Evil ที่แบบ อยู่ในห้องทดลองมีไวรัสหลุดอะไรอย่างนี้ อ๋อ อย่าบอกนะ ว่าหมด demo แล้วอ่ะ
Where's everyone going?
ฮะ
Bingo?
ทุกคนไปหมดแล้ว บิงโก โอ้โห จบแล้วทุกคน <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยนะครับผม รบกวนกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Cheating Gamer ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอาล่ะทุกคนก็แถมให้นะครับ อันนี้ พอดีว่า game มันเพิ่งออก demo มาแท้ๆก็มีคนทำเทรนเนอร์ครับ หรือว่าสูตรโกงมาซะแล้ว ผมก็เปิดเป็นสูตรอมตะกับกระสุน reload ไม่จำกัดนะครับ ดูนะครับ แล้วก็เดินเร็วด้วยนะ อันนี้ผมเซตเดินเร็วไม่มากนะครับ ผมก็จะวิ่งเร็วแปลกๆนะ แถมให้อันนี้ยิงรัวเลย เนี่ยยิงกระสุนไม่หมดนะ <laughs> แล้วก็มันมีมีดอมตะด้วยนะ กับ craft ของได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจ Easy Craft อ๋อ นี่ไงมัน craft ได้เลย ไม่ต้องใช้อะไรเลยทุกคน โคตรโหด โอเค เสร็จกูละมึง ไอตัวเลื่อย โดนกูแน่ อุ้ย โห ตกใจตรงนี้อีกแล้ว โอเค วิ่งไปเพื่อน อย่าไปกลัว ยิง ยิง นะกูมีกระสุนไม่จำกัดแล้วมึงโดน เออ เขาบอกว่าผมเห็นคนอื่นเขาเล่นเขาเจอ เอ้ย เราใช้แฟลชได้ แฟลช grenade ไม่จำกัดเลย อันเนี้ย เห็นเขาเล่นเขาเจอลูกซองกันด้วยนะ เดี๋ยวผม ไปหาดูสักหน่อย แล้วเราจะหาเจอไหมวะ ถ้าเรา ก่อนที่ ก่อนที่มันจะ ก่อนที่มันจะ เอ่อ มีระฆังเกิดขึ้นเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะหาเจอไหม ป้าถือค่ามาเลย อ้าว ทำไม grenade อ๋อ grenade ไม่นี่หรอ ไม่อมตะ เอ้ย ไม่ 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 แบบ ไม่ limited อะ unlimited โอเค เดี๋ยวผมลองวิ่งหาลูกซองก่อนนะ บ้านไหนวะ เฮ้ย มีวัวด้วยหรอ เลี้ยงวัวได้ด้วยเหรอเพื่อน บ้านนี้แน่เลยสองชั้น ใช่ป่ะ นี่ไงจริงด้วย <laughs> เอ๋ย ทำไม ยังมีเวลาไปแอบส่อง อ้าว นี่ไงบอสมา อ๋อ อันนี้เป็น cutscene แบบบอสมา มาเลย โอเค เดี๋ยวมึงเจอลูกซองกู โดน โดน ลูกซองจ๋าอยู่ไหน นี่ไง มาเลยเว้ย โอ้ nice ได้ระเบิดลูกกลิ้งด้วย ลูกเกลี้ยง โอเค นี่ไง ลูกซองไม่ต้องแล้ว มี ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม <laughs> ขึ้นมาทำไม โอ้มันถึกมากแล้วเนี่ย เฮ้ย เราหนีออกจากหน้าต่างได้นี่หว่า อันนี้เราทำได้แบบนี้นานแล้วปะเนี่ย นี่ไงเลื่อยมาแล้ว เลื่อยมาแล้ว นี่ไง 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 นี่ไงเรา นี่ไงเรา โอ้มันขึ้นมาข้างหลัง แต่ผมจะยิงตัวนี้ผมไม่อมตะ ผมยิงไม่จำกัด เอาไปแดก มันจะตายไหมอ่ะ มันจะตายก่อน cutscene ไหม ลองดูนะ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เรามีระเบิดนี่หว่า ปาไปเลย อ้าว หายไปไหนแล้วเรื่อย โอ้โห เฮ้ยมันถึกเกินไปปะ ทุกคนดูดิ นี่มันคือบอสปะวะ บอสแบบ final boss แบบเจออีกทีหนึ่งปะ ดูดิ กด F ดิมันไม่ตายทุกคน เฮ้ยตาย เฮ้ยได้อะไร โอ้โห ได้เงินโคตรเยอะเลย อ๋อ โอเค ถ้าฆ่ามันตายจะได้เงินเยอะ เสียงระฆังไม่มาอีกเหรอ ถ้าผมถ้าฆ่าผมฆ่าหมดหมู่บ้านได้อะไรวะ นี่ไงมันดังแล้ว ตัวเดียว เฮ้ย ทีเดียว ขอยิงก่อน
La campana.
โอ้โหเอ้ย โอเคครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ